Merhaba นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆวันนี้เรากำลังจะไม่ใช่กำลังสิเราถึงที่พักแล้วนะคะเนี่ยจะเป็นจุด ท่องเที่ยวนะคะของ ชาวตุรกีนะคะก็คือตอนนี้ไก่อยู่ที่จังหวัดซักคาเรียนะคะจะเป็น จังหวัดที่มีทะเลดำนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้เรากำลังจะไปร้านอาหารนะคะแต่เผอิญว่าเขาปิดนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินมาที่สวนสาธารณะนะคะก็เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วนะคะแล้วก็ตอนนี้เราไปกันทั้งหมด5คนนะคะ6คนโทษที <laughs> ไก่อ่านชื่อป้ายสถานที่จำชื่อไม่ได้นะคะก็ประมาณนี้เนาะก็เราได้ ticket แล้วนะคะแล้วก็เรากำลังจะเดินไปดู จุดชมวิวนะคะคืออันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆนะที่ไก่มาจังหวัดนี้นะแล้วก็บรรยากาศนะคะค่อนข้างร่มรื่นนะคะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะถึงแดดจะจ้าแต่ว่าก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ จังหวัดซักคาเรียนะคะจะเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลดำนะคะก็จะมี ต้นของฮัสนัทนะคะ ที่เขามีความขึ้นชื่อนะคะ ของต้นฮัสนัทนะคะเพื่อนๆเยอะมากนี่เราก็กำลังจะเดินไปนะคะวันนี้ไก่ก็ได้มากับครอบครัวของแฟนนะคะเป็นเพื่อนแฟนเนาะก็จะมีน้องไซนับนะคะบรรยากาศนะคะต่างชาติน้อยมากนะคะนี่จะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ซะส่วนมากนะคะมาเที่ยวแล้วก็เป็นคนที่มาพัก ช่วงซัมเมอร์นะคะคือนี่จะเป็นหน้าซัมเมอร์ของตุรกีเนาะคนก็จะออกต่างจังหวัดเยอะนะคะบรรยากาศโดยรวมก็เนี่ยเขาบอกว่าเราจะต้องไปดูบัวนะคะแล้วก็ไปดูนกนะคะแล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ด้านในด้วยนะคะก็จะเป็นอาหารตุรกีนะคะนี่นะคะเรากำลังเดินไปนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ คนเยอะนะคะทุกคนนะคนเยอะมากก็เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดนะคะเนี่ยค่ะต้น ฮัสนัทนะคะ ต้นฮัสนัทก็จะอยู่ข้างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนป่าแล้วก็มี
นี่นะคะเรา
นกสงวนที่เขาเลี้ยงไว้นะคะเพื่อนๆก็คือเป็น เขาเรียกว่ามีความ
ทัศน
เป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนะถ้าแถวบ้านเราก็เหมือนป่ากงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปบริเวณจุดชมวิวนะคะทุกคน
อันนี้จะเป็น
Sea Bridge.
Sea Bridge
Nereye var?
อ๋อ
Tamam. Hiç burada balık yerler.
มี
<laughs> แบนดา แบนดา แบนดา
Artvin yok. Bir Artvin değil ama idare eder işte.
เดินมาสักพักนะคะเพื่อนๆ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เราสองคนคือหิวมากนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่า จะเดินเข้ามาไกลขนาดนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างไกลนะคะ หลายกิโลเลยนะคะ แต่ด้วยความที่มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เราก็ยังมีแรงเดินต่อไปนะคะ จน รู้ว่า จุดที่เราจะไปดูคือจุดไหนนะคะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะเราก็ยังเดินต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไปดูบัวและก็นกนะคะทุกคน นี่มีสัญญาณว่าเรากำลังจะถึง จุดชมวิวแล้วนะคะ ผู้คนเยอะนะคะเพื่อนๆจะเป็นคนท้องถิ่นเนาะ คนตุรกีเนาะ เยอะมาก เขาก็จะมาชมวิว มาท่องเที่ยวบรรยากาศ มาชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ ช่วงซัมเมอร์ที่คนจะออกต่างจังหวัดกันเยอะนะคะ ข้างๆนี้นะคะก็จะเป็น ต้น นี่เรามาถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยไก่เป็นคนถ่ายวิดีโอเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบัวแล้วก็ เป็นบัวเนี่ยค่ะ <laughs> คือมาดูไกลมากนะคะ แต่บรรยากาศมันไม่ค่อย ร้อนเนาะ มันก็ยังโอเคนะคะ มาดูนกชมนกนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า นก ที่นี่จะค่อนข้างเยอะนะคะ คือจะเป็นนกที่แบบเขาสงวนไว้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะบรรยากาศผู้คนก็กำลังถ่ายรูปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจากนั้นเราเดินกลับนะคะ เพื่อนๆก็จะไปที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่ก็บรรยากาศแบบนี้คือหนาวนะคะทุกคน ลมเย็นมีไก่หนาวคนเดียวนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราอะอยู่ในเมืองร้อนเนาะ แล้วก็อากาศซัมเมอร์ของเขาก็ยังหนาวสำหรับเรานะคะเพื่อนๆนะ วันนี้ไก่ก็จะ สั่งโทสชีสนะคะ และก็ แค่นั้นค่ะ แล้วก็ดื่มชานะคะ จนกว่าเป็ดจะมาในที่สุดเป็ดก็มาค่ะ เนี่ยค่ะคือจุด สำคัญนะคะของวันนี้ก็คือต้องมาดูเป็ดนะคะ <laughs> คือบรรยากาศมันก็ประมาณนี้ค่ะ มันยังมี คือสถานที่มันยังมีความเป็นธรรมชาตินะคะทุกคน เขาบอกว่าไก่ถามแฟนว่าเป็ด เมื่อกี้ นี้ไม่ใช่เป็ดแล้วนะ เป็ดเมื่อกี้เป็นเป็ดที่เขาเลี้ยงไว้หรือว่าเป็ดธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่าเป็นเป็ดที่มาจากธรรมชาตินะคะ อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือร้านอาหารที่นี่นะคะ จะทานอาหารไปด้วย แล้วก็เอาขนมปังให้เป็ดหรือให้ปลาไปด้วยนี่คือไม่เป็นไรเลยนะคะทุกคน นี่นะเป็ดเขาก็ค่อนข้างที่จะมี ความ ตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆนะก็สวยแหละเพราะว่าบ้านเรามันมีหรือเปล่าไม่รู้เนาะอะฮะก็มาดูเป็ดจริงค่ะเพื่อนๆนะก็ขนาดนี้เวลาก็เกือบ 2 ทุ่มได้นะคะทุกคนพระอาทิตย์ตกดินช้านะคะที่นี่ ที่เราได้ทานอาหารแล้วก็ดื่มชาสักพักนะคะเพื่อนๆเราก็เปลี่ยน location นะคะไปอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารนะคะริมทะเลเหมือนกันนะคะเขาเรียก lake นะคะเพื่อนๆนะซึ่งจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำกับทะเลอะไรประมาณนี้นะคะทะเลดำนะคะก็เดี๋ยวเราจะเดินผ่านร้านอาหารตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีแม่น้ำนะคะ จุดตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิวนะคะพระอาทิตย์ ตกดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูบริเวณรอบๆนะคะก็จะมีร้านอาหารนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะคะก็จะเป็นแบบ ที่เขาขายปลานะคะหมายถึงว่าเป็นร้านอาหารนะ คือก็จะขายปลานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไก่จะบอกว่าคำว่าปลาภาษาอังกฤษ โทษทีปลาภาษาตุรกีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปลาภาษาตุรกี <laughs> เขาเรียกว่า balık นะคะ balık นะคะเพื่อนๆคือ balık เนี่ยส่วนมากคนตุรกีจะไปกินอาหารซีฟู้ดหรืออาหารทะเลกันนอกบ้านนะคะเพราะว่าค่อนข้างมีกลิ่นแรงก็จะไปข้างนอกแล้วก็เหมือนไปซื้อแล้วก็ชั่งแล้วก็สั่งให้เขาทำว่าเราจะให้เขาย่างอบทอดหรือทำวิธีไหนนะคะแต่ด้วยความที่เราทานกันมาแล้วนะคะ เราก็จะไม่เข้าร้านอาหารนะคะแล้วเราก็ให้เดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะว่าตรงนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวและก็เป็นจุดที่มีบ้านเรือนผู้คนด้วยนะคะเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือไม่รู้ว่าเป็น สาธารณะแหละที่สามารถเดินผ่านได้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆนะประมาณนี้ ร้านอาหารนะคะที่นี่ก็จะเป็นเห็นไหมว่าจะมีตู้ปลาสด นะคะแล้วก็เราต้องชั่งสดๆแล้วก็คือออเดอร์ให้เขาทำตามออเดอร์เรานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวนะคะที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆไปเนาะไม่มีอะไรค่ะก็ จะได้เห็นว่าคนตุรกีเขาดำรงชีวิตอยู่กันแบบไหนนะคะ เขา เรียกว่าอะไรอะ อาชีพประกอบอาชีพอะไรบ้างอะไรประมาณนี้คือช่วงนี้นะคะด้วยความที่มันเป็น summer คนก็จะ ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะนะคะก็จะเห็นว่าตามร้านอาหารผู้คนก็จะเยอะนะคะอันเนี้ยเป็นโซนที่แบบว่าร้านอาหารเลยนะคะร้านอาหารปลานะคะทุกคน เดินมาสักพักนะคะเราก็ถึงแล้วนะคะเดี๋ยว เรา เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อันนี้คือคนถ่ายก็งงเองนะคะ คือ คนพากย์เสียงก็งงนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าถ่ายไว้ตอนไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูอันนี้ไก่เองนะคะทุกคน ก็ดูบรรยากาศไปรอบๆนะคะ เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนะ นี่จะเป็นทะเลดำนะคะ ลูกค่อนข้างใหญ่นะคะเพื่อนๆนะ ช่วงเย็นนะคะพลบค่ำทุกคนก็จะพาครอบครัวมานั่งนะคะ ทานอาหารชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยจะเรียกว่าวัฒนธรรมหรือว่ากิจกรรมยามว่างของคนตุรกีก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้น้องไซนับนะคะ เราก็ด้วยความที่น้องเขาอยากเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ คือน้องค่อนข้างชอบน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอปิดคลิปด้วยคลิปของน้องไซนัทแล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณครอบครัวที่เขาต้อนรับเราอย่างดีแล้วก็พาทัวร์นะคะเมืองซาคาเรียนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนฝากติดตามนะคะ เก๋ไก๋สะใภ้ตุรกีด้วยนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> ได้ช็อตนี้พอดีเลย